สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอาบักพริกมาอวดค่ะ พริกที่ผมปลูกไปละค่ะ ปลูกได้เดือนกว่าแล้วเนาะ ผมลองเอามาปลูกใส่ในถุงปุ๋ย กระสอบถุงปุ๋ยเบิ่งค่ะ อ่า ก็สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ เป็นพริกได้ประมาณเดือนกว่าพอดีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะค่ะเนาะ เป็นพริกที่เหลือจากโรงสวนล่ะค่ะ บุ๋มก็เลยลองเอามาปลูกใส่ในถุง อ่า ถุงปุ๋ยเบิ่ง ก็ถือว่า ถือว่าดีค่ะ ใช้ได้ดูแลก็ง่ายนำค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกข้างนอกนี่คือ คือบ่รอดค่ะ บ่รอด แดดเผาเบิด แดดเผาตายเบิดเนาะค่ะ อันนี้ที่เป็นพุ่มนี่เพราะว่าบุ๋มเด็ดยอดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เป็นพริกอิหยังวะ พริกช่อ เออ เป็นพริกช่อจีนค่ะ พริกช่อจีนเนาะ จำชื่อได้แล้ว ส่วนมากมันก็จะปลูกแต่พริกอะค่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ยัง ยังบ่เด็ดยอดค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพามาเด็ดยอดพริก เด็ดยอดเด็ดใบออกค่ะ เขาจะได้ อ่า เกิดเป็นพุ่ม เป็นพุ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ จะได้ดกๆค่ะ จะได้ดกๆ เนี่ยบุ๋มก็เอามาลงประมาณกระสอบละสองต้นได้ เดี๋ยวบุ๋มจะลอง ลองเบิ่งว่ากระสอบละสองต้นเนี่ยเขาจะใหญ่ได้ประมาณใดเนาะค่ะ เป็นครั้งแรก ปีแรกคือกันค่ะ ปีแรกที่ปลูกในถุงปุ๋ยเนาะ เนี่ย นี่ก็ปลูกไว้เด้ค่ะ ปลูกเอาไว้ถ้า อ่า ทดแทนค่ะ ปลูกไว้ทดแทน อ่า พวกที่เขาโดน อ่า แดดเผาค่ะ แดดมันร้อนมากค่ะ ออสเตรเลีย แดดร้อนร้อน ร้อนร้อน อากาศร้อนมากเลยมื้อนี้ เนี่ยผมจะพามาเบิ่งทางกระบะค่ะ ทาง อ่า garden bed เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเอิ้น garden bed ทาง box นั่นล่ะค่ะ มีแต่บักพริกล้วนๆเลย ตรง box ตรงเนี้ยก็โดน โดนแดดเผาไปค่ะ สองรอบ โดนแดดเผาไปสองรอบ อ่า ซุมใดที่ต้นใดที่แดดเผาแล้วก็ตาย บุ๋มก็ถอนออก แล้วก็เอาพวกที่ อ่า ปลูกกาไว้ในกระถางเอามาลงใหม่ค่ะ ลงใหม่เป็นการซ่อมแซมไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> บ่ได้ใหญ่ปีนี้เกิดช้าให้ช้ามากเลยค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อนค่ะ เพราะเขาใกล้จะติดรากหรือว่าใกล้จะใหญ่ขึ้นมาเนี่ย แดดมาค่ะ แดดมาเนาะ แดดมาก็เผาตายเบิด เนี่ยเป็นชุดที่สองค่ะ เป็นชุดที่สองที่บุ๋มเอามาลงเนาะ จักบักพริกหยังแหน่ อันนี้จะเป็นชุดแรกค่ะที่รอดตายมา รอดอากาศร้อนมาได้ น่าจะเป็นบักพริก เอ่อ ขี้หนูสวนหรือเปล่า หลายพริกค่ะ จนจำบ่ได้แล้ว กล้าจนจำบ่ได้แล้ว จนกว่าเขาจะเกิดหมากเกิดนี่มาให้พู้นล่ะค่ะ ค่อยจะรู้ อันนี้ในกระบะนี่ก็น่าจะเป็นพริกช่อค่ะ บุ๋มจำใบเขาได้ค่ะ ใบเขาจะเป็นขนๆหน่อยนึง พริกช่อค่ะ ช่อ ช่อจีน เผ็ดมากเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกหยังแน่ลุ อันเนี้ยดอกสีม่วงนี่น่าจะเป็นพริกสีม่วงหรือเปล่าบ่รู้นะคะ เพราะว่าบุ๋มจำบ่ได้มันปนกันไปหมดแล้วค่ะ อาจจะถี่ไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพื้นที่บุ๋มมันมีบ่ค่อยหลายค่ะ ถ้าจะไปปลูกลงดิน ดินมันปลูกบ่ได้ค่ะ ดินเวลาปลูกลงแล้วเขาบ่ใหญ่ค่ะ ไปปลูกลงดิน มันก็เลยต้องเอามาปลูกใส่ในบ็อกซ์ เนี่ยฝากกันไปก็จะเป็นพริกหยวก ต้นก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ เป็น เป็นแก่นแก่น แก่นแดด แดดมันแรงค่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ พวกนี้ก็อยู่ในกระถางค่ะ อาจจะต้นน้อยแน่ เพราะว่ากระถางเขาน้อย พริกอะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าอยากให้ต้นใหญ่ต้องหากระถางใหญ่ๆมาเนาะค่ะ หากระถางใหญ่ๆมาปลูก ยิ่งกระถางใหญ่ปานใดต้นเขาก็ต้นใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ปลูกลงดินเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นฮาลาปิโน ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นพริกหยวกค่ะ เนี่ย พริกหยวก บางต้นมุมก็จำได้ค่ะว่าเป็นอันเนี้ย และต้นนี้ก็รอดตายมาค่ะ มุมก็เลยประคบประหงมมาเขาก็เลยแตกออกมาใหม่ อาจจะเนี่ยค่ะ เด็ดยอดให้เขา พอเด็ดยอดแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวมุมจะไปหากระสอบ จะไปซื้อดินมาอีก ต้นนี้ก็น่าจะเป็นพริกขี้หนูสวน สวยอยู่ค่ะ ดีอยู่บ่มีเพลี้ยลง บ่มีเพลี้ยแล้วก็บ่มีบงบ่มีหนอนลงเนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนู อาจจะต้นน้อยๆค่ะ เขาต้นน้อยๆเขาแก่นแดดค่ะ แดดร้อน แดดจัด พริกขี้หนูขาว อยากให้เขาต้นใหญ่ต้องไปหากระถางใหญ่ๆมา บุ๋มบ่มีพื้นที่แล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มัน มันอีกอยู่สองสามเดือนเนี่ยก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนเมษานี่ก็เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ เมษาพฤษภาเนี่ยมา แต่ก็ปลูกไว้พอกินเนาะค่ะ ปลูกได้กินเป็นปีพู้นล่ะค่ะ ปลูกไว้หลายๆ ปลูกไว้กินในครัวเรือนค่ะ ส่วนมากมันก็จะปลูกแต่พริกล่ะค่ะ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่ง อ่า ต้นบักหุ่ง <laughs> ต้นบักหุ่งที่บุ๋มปลูกใส่ล้อรถไว้อะค่ะ แต่ว่าบักหุ่งปีนี้บุ๋มร่วงเบิดเลย ร่วงเบิด จักบ่รู้เป็นหยัง อาจจะเป็นเพราะราก เนี่ยค่ะ บักหุ่งมะละกอที่บุ๋มปลูกใส่ล้อรถเนาะค่ะเนาะ อาจ ต้นเขาอาจจะใหญ่ช้าค่ะ บุ๋มก็เอาดินมาเพิ่ม เพราะว่ามะละกอเนี่ย รากเขาจะบ่ดิ่งลงเนาะค่ะเนาะ เอาบุ๋มไปเบิ่งช่องพี่เหมียว เกษตร อ่า เกษตรชาวบ้านบ่ค่ะ เพิ่นบอกว่ารากมะละกอเนี่ยมันจะขึ้น จะ จะเลื้อยไปตาม อ่า พื้นดินเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเอาดินมา มาโปะๆข้างเทิงให้ค่ะ เพราะว่ารากเขาบ่ดิ่ง ก็บ่รู้คือกันมันต้องเรียนรู้เนาะค่ะเนาะ ปลูกหยังเราต้องเรียนรู้ อันนี้ก็เป็นโหระพาค่ะ เป็นโหระพาปลูกไว้ เดี๋ยวบุ๋มจะมาเด็ดไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ มาเด็ดไปแช่ฟรีซหรือว่าบุ๋มจะเอามาจิ้มไปปลูกไว้ทางอื่นค่ะ หลายค่ะ หลายโหระพาเนี่ย ปลูกไว้มันได้โอกาสปลูกก็เลยต้องปลูกค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวมาเขาก็เขาก็บ่เหลือแล้วบ่รอดละค่ะ ปลูกตุนไว้ค่ะ ตุนอาหารไว้ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปบุ๋มจะพาไปเบิ่งอันหนึ่ง <laughs> พาไปเบิ่งอันหนึ่งค่ะ ซุปีซุปีเนาะค่ะเนาะ ปีกายนะกล้าอ่ากะเพราก็พอได้กินอยู่ค่ะ ปีนี้บ่ได้เลยค่ะ กล้าสามรอบก็บ่เกิด รอดมาอยู่สองต้นค่ะเนี่ย เห็นบ่นี่กะเพรา รอดมาอยู่สองต้นผักอีตู่ต้นหนึ่งบักพริกสองต้น <laughs> ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ ดูแลกันไปค่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ โควิดมันมาอีกรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ